สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาดูการบ่มวะบ่มไวน์และการหมักไวน์ในคืนในหนึ่งคืนนะคะ ผ่านมาได้หนึ่งคืนนะคะ เราบ่มในถังนี้เนาะเราจะเห็นว่าแรงดันนี้เป็นการล็อกแอร์นะคะ ล็อกอากาศข้างนอกไม่ให้เข้า แต่ข้างในออกมาได้นะคะ ล็อกแอร์ในการบ่มไวน์เนาะ มันเขาออกตามสายนี้เนาะสายนี้ไม่มา สายนี้จริง ๆ ตรงนี้มันเป็นที่ใส่ใส่เทอร์โมมิเตอร์เนาะใส่ ใส่เทอร์โมมิเตอร์ ใส่เครื่องวัดอุณหภูมิ แต่ว่า เราล็อกเขาไว้ เพราะว่าถ้าใส่เทอร์โมมิเตอร์เขาล็อกไม่อยู่ ก็เลยได้เอาตัวนี้เอานี้ลองใส่ดูแล้วเขาล็อกได้นะคะ ก็เลยล็อกไป แล้วก็ตามสายนี้ ปล่อยให้ปล่อยให้อากาศออกในสายนี้สายเดียว จริงๆอ่ะอันนี้ก็ออกได้นะ แต่เขาไม่ออกเขามาออกสายนี้นะคะ ที่มันออกน้ำเยอะแบบนี้เพราะว่าเราใส่เยอะ จริงๆเราต้องใส่ประมาณนี้ พอแรงดันมันมาก็จะประมาณนี้เนาะ พอแรงพอมันอืดขึ้นมา แรงดันมันขึ้นมา มันไม่มันไม่สุดแต่นี่เราใส่สุดใส่นี่ ใส่เลยพอมันดันขึ้นมามันชนฝามันเลยด้วยนะคะ นี่มันมันกดไว้พอมันกดไว้มันก็เลย ดันดันน้ำไวน์ออกมาด้วย น้ำไวน์เรานี้แบบเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นมากจริงๆ เพราะว่าเราใส่เยอะเกิน จริงๆเราใส่ทางนี้ใส่ได้แค่สี่กิโลพอดี ห้าโลนี้เต็มเปียบ แต่เราใส่หกกิโลมันเลยเลยนะคะ มันเลย ก็ใส่หกโล จริงๆใส่ได้เต็มที่ห้าโล ห้าโลนี้ก็ชนฝาแล้วนะ แต่ปิดฝาไม่แน่นแล้วเราใส่เกินนะคะ เราใส่เกินขึ้นมาด้วย ยีสต์ทำงานดีมากเลยเนาะ นี่คือการ อันนี้คือมันมันเมื่อคืนนะคะ มันเต็ม มันเต็มเนี่ย เราก็จะเทมาใส่นี่ลองเอ่อไว้ดูว่ามันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามันเต็มอีกเราจะมาเทไว้ดูเหมือนกัน ว่าเป็นยังไง อันนี้ถ้าคนไม่เรื่องมากชาวบ้านบ้านเราดื่มได้นะ เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ออกมาเอาไปต้มหรือว่าดื่มสดๆ เพราะว่ายีสต์มันทำงานอยู่ เครื่องหมักแอลกอฮอล์ยีสต์ที่ทำหมักกินแอลกอฮอล์มัน มันยังไม่เป็นเนาะเนี่ย แต่ถ้าจะดื่มต้องเอาไปต้มเพราะว่ากลัวปวดท้อง ยีสต์สวยมากเลยยีสต์ฟูมากเลยนะคะ ว่าให้ยีสต์ตาย ยีสต์ทำงานเสร็จยีสต์ตายก็ ไวน์เป็นนะคะ ต้องรอตรงเนี้ยแรงดัน ถ้ายีสต์มันตายยีสต์มันทำพอมันเป็นมันหมักเสร็จเรียบร้อยมันครบอ่าของมันมันก็จะตายมันจะนิ่งนะคะพอมันนิ่งอันนี้มันก็จะไม่มีแรงดัน ก็ถือว่าเปิดถังได้แล้วก็ชิมแล้วก็เป็นไวน์สด แล้วก็จะเอามาใส่ขวดแบบนี้เนาะเปิดแล้วมาใส่ขวดแบบนี้มาหมักต่อ เอากากออกก็กรองเอาแต่น้ำมาแบบนี้แล้วก็มาน็อกมันมาน็อก อีกรอบนึงแล้วก็ใส่ขวด ใส่ขวดนี้หรือใส่ขวดนี้หรือ ใส่โถหมักต่อ เป็นอันนี้เป็นไวน์สดนะคะ แต่ถ้าไปใส่ขวดแล้วก็เป็นน็อกอีกรอบนึงแล้วก็ไปแช่เย็นก็เก็บไว้นาน เราก็จะใส่ เค เอ็ม เอส ภาษาบ้านๆคือสารกันบูดสารกันเสียนะคะ ใส่มันจะไม่เปลี่ยนรสชาติเนาะใส่แล้วก็นั่นแหละที่เขาทำขายใส่ เค เอ็ม เอส แต่ว่าเราไม่ได้ทำขายไม่ต้องใส่ก็ได้ เนี่ยเวลาจะกินถ้าไม่อยากให้แอลกอฮอล์หรือยีสต์เยอะเนี่ยอันนี้คือคือฤทธิ์ของยีสต์นะคะมันมันยังไม่ตายสนิทมันยังตื่นตัวอยู่ ถ้าถ้าไม่ไม่ต้องการมันก็คือเอาไปน็อกอีกรอบนึง น็อกอีกรอบนึงแล้วก็มาดื่มก่อนน็อกเอาไปแช่แข็ง มันก็จะนอนแล้วก็เอามาดื่ม แต่ถ้าใครชอบกินชอบยีสต์เยอะๆชอบกินเหล้าเยอะๆเนี่ย ดื่มไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ การทำไวน์ของเรา